สวัสดีครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปชมอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยครับผม พามาชมของแปลก ภาพแปลกๆ อยู่หน้าโรงแรมปัญจดารานะครับผม เห็นคนมานั่งขายสานปลา อะไรนะ สานปลาเป็นพวง เลยลงไปอุดหนุน สองไม้ 40 บาท สนับสนุนคนสู้ชีวิต พาพี่น้องมาชมของแปลกนะครับผม แปลกจริงๆ สวยงามตระการตา ตา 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 ตัวนี้ก็แปลกนะครับผม นี่คือป่าช้าจีนที่คนไทยชอบเรียกนะครับผม หรือสุสานคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ศาลตายายอยู่หน้าสุสานคนจีนนั่นแหละ อยู่ฟุตบาทถนนมิตรภาพ ไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับผม ประเทศไทย ประเทศไทย อากาศร้อน แวะชมน้ำพุน้ำตกหน้าดูโฮมนะครับ รถกระบะทุกคัน ดาวน์ 20 บาท จ่าย 20 บาท จบชัวร์ ออกง่าย ได้ทุกอาชีพ ขอค่าสปอนเซอร์หน่อยนะครับเฮีย
ยกให้ดูด้วย
ยกยอ โยงโย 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 หาดูยากเลยเด้อพี่น้องเอง ยกยอ โยงโย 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 นี่หาดูยาก ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว ดูเอาเด้อเนี่ย โคราชบ้านเอง อันนี้จ๊ะเอ๋พี่รถไฟ เชิญตามสบายครับพี่ อย่ากวนนะคะ หนูกำลังหิว หนูซ้อมเล่นซ่อนหาอยู่ครับ ใจเย็นๆ สิ หนูมุดเกือบชนเถารากจืดค่ะ วันนี้พ่อปล่อยหนูออกมาวิ่งเล่น หนูมีความสุขที่สุดเลยครับผม หนูชอบกินใบรากจืด เพราะว่ามันเป็นยา กินแล้วท้องไม่อืดค่ะ หนูว่าจะลองกระโดดข้ามกำแพงดู เคยเห็นไหมครับ กระต่ายโดดข้ามกำแพง บุ้งเต้า บุ้งเต้า มากินใบรากจืดกันแล้ว อร่อย อร่อย อร่อยครับ อร่อย อิ่มแล้ว หนูขอนอนให้มันย่อยนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูออกไปกินต่อ ปุ้มเต้า ปุ้มปุ้ย ไปไหนนะ ปล่อยให้หนูอยู่คนเดียว หนูเหงาเหงา กินแล้วนอน พักผ่อนกายา กินแล้วทำ ใครรู้ตอบให้หน่อยนะคะ พี่ไก่โต้งอย่าร้องเสียงดัง หนูกำลังกินใบไม้อยู่ กำลังอร่อยเลย อย่าร้องเสียงดังนะคะ หนูกำลังกินใบไม้อยู่ อร่อย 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 หนูมีความสุขที่สุดเลย วันนี้พ่อตาเทียนพาชม หรือพ่อลุงเทียนพาเที่ยว ปล่อยพวกหนูออกมาวิ่งเล่น หนูมีความสุขที่สุดเลยค่ะ หนูก็มีความสุขที่สุดเลยครับ ขอบคุณนะครับ ที่ปล่อยหนูออกมาวิ่งเล่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ